สวัสดีครับกับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกับผมคิงอยู่ในรายการคิงเกมรีวิว ตั้งแต่ที่ชื่อแล้วว่าชื่อช่องคำถามชื่อแม่นะครับนี่เครื่องแม่ผม ครับก็เริ่มเล่นกันเลยครับผมก็คันก็เว้นไว้ครับเป็นว่าคันสุดท้ายครับ นี่ครับ ผมชอบคันสุดท้ายไปไปสิครับเอ้ยไปกดด่านแรกช่างมันชอบเล่น นี่นี่จีบ นี่ โดน เอ ใครบ้าจะจีบกันน้ำเกียร์มันเสียวจังเลยแอะ ตาแรกแม่งโคตรเร็วเลย แอะ ถ้ามันสโลว์เร็ว แอะอีกแล้วจะสโลว์ ไอ้มัน ไอ้สารเลวมันกิ้งมันมันกิ้งถังมาใส่พี่
แม่เดี๋ยวเราโอ้ยเพื่อนตายแล้วรถแม่โอ้ยมายาลบ
ครับ ก็เราก็ต้องต่อยคนไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับก็คือว่าตอนแรกผมก็นะครับเล่นด่าน กาก นี่คือด่านหนึ่งนะครับรถคันนี้คือรถ กระตุก กระตุกดีกว่าไหม ความจริงใจ สักคน ไม่ต้องแอะ ไม่เห็น
มายาเยอะมายาเยอะ
ไอ้กระเบือยันเรือลกเร็วๆเกินมันสโล
โอ้ยตายแล้ว
ไอ้ยาอึนั่นเอ๊ะ
ระวังให้ดี
มันถีบตูทำไม
มันแค่เสียว
วาย
มันเสียว
โอเค
มึงถีบกูวายทำไมวายเขาวายทำไม นะครับ เดี๋ยวก็ถามภาษาอังกฤษเลย นะครับ ก็มาเล่นให้ดูนะครับ
ตายแล้วเหรอ
ถ้าจอไม่นิ่งบ่อยๆก็ขออภัยนะครับที่ถ่ายคลิปก็นอกจากคลิป ก็จออาจจะไม่นิ่งเพราะนี่ถ่ายในโทรศัพท์ไม่ถ่ายในคอม นะครับ ก็ที่ถ่ายคลิป กะว่า คิดอยากจะเป็นยูทูบเบอร์ ก็ตอนนี้ก็ได้เป็นแล้วเอาคลิปลง ยูทูบ ตอนนี้ผมก็เคยเป็นนะแต่เครื่องนี้ผมถ่ายคลิปไม่ได้แต่ว่าจะเปลี่ยนเครื่องนะครับไอ้เครื่องแม่นะครับ ก็ นะครับก็ไอ้ล้ม จะล้มด้วยไปด้วย ไอ้ยา ท่าเขียวอะอยากได้ท่าเขียวอีก รอด ยากเลยต้นเนี่ยยากต้นเนี่ยยาก พญานาค ก็ครับ โอ้ยอะไรอีก ที่ผมเบื่อสำหรับเกมนี้นะครับก็คือโฆษณาของเกมนะครับ มันจะมาทุกๆครั้งเลย ตอนที่ผมเล่นถึงด่าน ห้าก็ยังไม่ผ่านนะครับ ก็พยายามให้ผ่าน อยู่ถ้ามันยาก เริ่มมาแล้วก็ถีบเลย ไปเลยเพื่อนจัดไปอย่างเขา ก็ถีบก่อนนะครับเพื่อน ไม่ให้ถีบไม่ให้ถีบ แต่มันก็ถีบเราอยู่ดี ไอ้ รถ มีการถลายก่อนเลย เอาขากัน วิยะเบียงเบียง ไปแล้ว เฮ้ย เอ๊ะ ไอ้มีความมีความสุขขอไข่สักที ได้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมีเวลานานนานของเนิ่นนานนะครับ ก็ไป ก็จะมีเวลา เพราะว่า นี่เล่นไม่ใช่ง่ายๆ มัน สำหรับคนอื่นอาจจะง่ายก็ได้ครับ เกมนี้ที่ผมโหลดที่ผมโหลดมาและแคสผมได้แรงบันดาลใจจากคลิปของพี่เอกนะฮะคุณเอกคาร์ล็อกเกอร์นะครับ ได้แรงบันดาลใจจากตรงนั้นมานะครับ มีแรงบันดาลใจในการ เกมนี้ ว่าเกมนี้สนุกกว่า ไหนก็ไม่โดนแต่ในเกม ได้ แล้วก็คิดว่าจะลากเธอมันไม่เป็น ครับ นี่นะครับก็จะพูดซ้ำๆไปซ้ำๆมาบางเรื่องนะครับที่เอามาถ่ายคลิปแหละ พูดเก่งจริง นะครับ นี่ต้องชนคนอีกแล้วน่าเบื่อจริงๆเลย มาทุกคนปิ้วเหมือนเดิม โดนซะเย่ <laughs> นี่แหละดีกว่าครับ เกมนี้เพื่อนผมเขาก็เล่นนะครับแล้วเพื่อนก็บอกวิธีการทำให้มันฮาขึ้นอย่างแน่นอนครับ เสร็จครับ เยอะครับ แล้ว ว่า เขาคงจะไม่อยากอ่านหรอกแม่ อืม มันปล่อยไม่โดน นี่เนี่ยครับ
โรงเรียนประจำแม่ไม่ส่งไปแล้วแต่หนูอะ
ก็ตั้งแต่เมื่อกี้ที่ตัดคลิปไป ทำเวลาได้ดีเลย ก็อีกไม่กี่เมตรแล้วครับ ด่านนี้ก็เล่นมาตั้งนานแล้วเนี่ย โอเคครับก็ตอนนี้ก็ใกล้แล้วนะครับ เอาเค้กไอติมไปด้วยนะ เอาสองปอนด์เลย โอเคครับก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยย้อยนะครับ ก็กว่าจะชนะนะครับเราก็ต้อง
แม่จะสั่งล่วงหน้าหนูนะถ้างั้น
เราก็จะจบไปกับ เอ่อไอ้ค้างครับกับไอ้
เพราะว่า
กับหน้าจอดำนี้นะครับเอ้ยทุยไม่ใช่ครับ
พี่คิงพี่คิงบังกระจกข้างมิดเลยลูก
อย่าเด้เอ้ย เราก็ไอ้ เอ่อ